ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ฉันชื่อชูหยานเป็นนักปลอบใจคนอกหักที่มีหน้าตาหล่อล้นฟ้า หรือที่เรียกกันว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความรัก เอ็ม วี พี แห่งความอ่อนโยนและอบอุ่น
เอ้ย หล่อจังเลย
แต่ความเป็นจริงแล้วฉันเป็นแค่แรงงานรับจ้างธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ถ้าฉันยอมทำงานที่ขายหน้าตาแล้วก็ฉันคงไม่ต้องมาตกอยู่ในสภาพนี้ เดี๋ยวผมขอคิดเงินค่าเช่ารถและเสื้อผ้าทั้งหมดสี่ชุดเลยนะ ส่วนค่าสถานที่กับค่าจ้างนักแสดงติดไว้ก่อนก็ได้ เลิกทำงานเลิกทำงาน และด้านความรักเข้าใจผิดบางอย่าง
ว้าย มีผู้ชายด้วยแหละเธอ ใส่ปันคืนอยู่ที่นี่แล้ว
ต้องข้ามเวลามาสู้ เออเออเออโลกแห่งเซียนที่เทิดทูนเพศหญิง
อีบอีบ
หืม
ยังไม่ตายอีกเหรอ
เอ๊ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เหล่ามารร้ายล้วนปรารถนาให้ในความหล่อของฉัน เอ๊ะ
จูบ
ผู้ฝึกฝนพลังเซียนที่คลั่งไคล้ในร่างกายของฉัน
หนุ่มน้อยมาทำอะไรที่นี่หรอ รู้หรือเปล่าว่าที่นี่ที่ไหน หน้าตาดูดีขนาดนี้อายุยังน้อยละสิ มาฝึกฝนที่โรงเรียนหลูติงไหม การฝึกฝนของโรงเรียนหลูติงน่ากลัวจะตายไป เปรียบข้าดีกว่า รับรองว่าเจ้าไม่มีวันอดตายแน่ๆ
ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเราโดนทรมานจนตายแน่ๆ รีบเพ่นก่อนดีกว่า โชคดีที่ฉันขี้โกหกได้ เพราะว่าคนสวย skill พื้นฐานเวลหนึ่งปลดล็อก อาวุธมือเดียวในเกม พับจี จำเป็นต้องใช้ค่าวิญญาณเพื่อทำการซื้อ พับจี ระบบมีนิสัยติดเกมด้วยหรอ ฝึกฝนพลังเซียนด้วยหลักการอย่างไร้ขอบเขต ปุ้ง ถ้ามีพลังไม่มากพอก็สามารถใช้อาวุธช่วยได้ ติ๊งติ๊งตูมตราบใดที่ไม่ระบบติดตัวโลกสามพันปีนี้จะต้องมีผู้ชนะ ซึ่งก็คือฉันคนเดียวเท่านั้น <laughs>